สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VR Solo นะครับ อยู่กับผมอาร์มวันนี้ผมมีเกมที่น่าสนใจมากๆ อีกหนึ่งเกมมาแนะนำนะครับ เป็นเกมของค่าย
นายล็อกเกต
ชื่อเกมว่า Way of the Hunter เป็นเกมการจำลองการล่าสัตว์แบบสมจริง ในแถบอุทยานของโซนอเมริกาและยุโรป ที่ได้รับการอนุญาตให้มีการล่าสัตว์อย่างถูกกฎหมาย เพื่อปรับจำนวนประชากรของสัตว์ที่มีอยู่จำนวนมากให้เกิดสมดุล เนื้อเรื่องจะเริ่มต้นจากผู้เล่นจะได้รับบทเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการล่าสัตว์ และจะได้ออกไปล่าสัตว์แบบ Open World ตามอุทยานต่างๆ โดยอิงจากสถานที่ที่มีอยู่จริง ตัวเกมจะจำลองป่าต้นไม้ลำธารและสัตว์ต่างๆ ด้วยภาพกราฟิกที่สวยงาม ผู้เล่นจะมองเห็นแม้กระทั่งต้นไม้ที่พลิ้วไหวตามแรงลม กระแสน้ำที่ไหลเวียน รวมทั้งเสียงของธรรมชาติที่อยู่รอบตัว และยังมีรายละเอียดอื่น ๆ ที่ผู้สร้างได้ทุ่มเทและให้ความใส่ใจอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเวลาฤดูกาลสภาพอากาศกลางวันและกลางคืน ค่าฟิสิกส์ระยะการตกของกระสุน หลักกายภาพร่างกายของสัตว์อวัยวะภายในต่าง ๆ คือบอกเลยว่าเกมนี้ทำภาพออกมาได้สวยงามและสมจริงมาก ๆ ครับ ใครที่ชอบแนวธรรมชาติและอยู่สาย trekking ป่าเขา ชอบทำกิจกรรม adventure หรือชอบลุยเดี่ยวแบบรายการ VR Solo ผมรับรองเลยครับว่าคุณจะต้องถูกใจกับเกมนี้แน่นอน Way of the Hunter ตอนนี้ผู้พัฒนาได้เปิดให้ผู้ที่สนใจได้ทำการ Pre-order ได้บน Steam และจะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 17 สิงหา 2565 นี้ ส่วนตัวผมเองก็ได้จัดไปเรียบร้อยแล้วครับ อ้อ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าตัวเกมมีโหมด multiplayer ที่เราสามารถออกไปล่าสัตว์กับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะมาร่วมแจมกับ VR Solo ก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ Discord ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้ครับ ผมจะแปะเอาไว้ให้หรือจะแค่เข้ามาชมวิวธรรมชาติสวยๆ ก็ได้เช่นกันครับ เพราะผมจะทำการไลฟ์เกมนี้อยู่เรื่อยๆ เพียงแค่คุณกดติดตามช่องรายการ VR Solo และสุดท้ายสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือ เราเล่นเกมนี้เพื่อฝึกความอดทน ฝึกสมาธิ และดื่มด่ำกับธรรมชาติ และออกล่าสัตว์แบบสมมุติในแบบที่สมจริงเพียงเท่านั้น ในชีวิตจริงไม่ควรไปทำร้ายสัตว์นะครับ ขอบคุณที่รับชมและขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วพบกันครับ